เดี๋ยวจะพามาแอบดูลูกๆของเรานะคะ ลูกๆแล้วก็หลานๆตอนนี้เป็นคุณยายแล้วนะคะ เป็นคุณยายแล้ว หนีเที่ยวค่ะ มีคนหนีเที่ยว ไปอยู่กับลูกๆเลย เดี๋ยวตกนะ มินนี่ มินนี่ทำอะไร ไม่ได้เรียกมิกกี้ค่ะ เรียกมินนี่เนาะ ดูดิ ลูกก็เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม แม่มันดื้อจังวะ ให้เขาเดินหน่อย เขาอยากเดิน เขาอยากเดินก็ให้เขาเดินไป เขาอยากเดินก็ให้เขาเดินไป ตาเอ๋ ทำอะไรอะ ฮะ ทำไมหนีลูกมาหาแฟนเหรอ หืม หนีลูกมาหาแฟนใช่ไหม หืม กลับเดี๋ยวนี้เลย หืม ดื้อใหญ่แล้ว ไปหาผู้ชายได้ไงเนี่ย เนี่ยมารอเขาได้